สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่ามวยมันคนละชั้น ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้กันครับบอกว่าพูดกันตรงๆนะ ปัญหาคนไทยในอิสราเอลผลสืบเนื่องจากปาเลสไตน์อิสราเอลถล่มกันตั้งแต่ 7 ตุลามานั้นรัฐบาลไทยตีโจทย์ยังไม่แตกเมื่อยังไม่แตกการช่วยเหลือคนงานไทยการอพยพคนงานสู่ที่ปลอดภัยจึงสเปะสปะประสิทธิภาพน้อยกว่าที่ควรแล้วเท่าที่สังเกตยังสิ้นเปลืองงบประมาณค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นอีกมหาศาลทั้งหมดนั้นถ้าเปรียบในการศึกรัฐบาลรบไม่มีแผนงานรองรับเลย ไม่มีข้อมูลครบด้านไม่มีพิมพ์เขียวพื้นที่ปฏิบัติการไม่เข้าใจว่างานช่วยตัวประกันนี้นอกจากในระบบนอกระบบแล้วยังต้องนอกเหนือระบบอีกต่างหากประเด็นสำคัญต้องมีศูนย์บัญชาการและคณะทำงานทำหน้าที่ควบคุมดูแลประสานงานและสั่งการโดยเฉพาะ ที่เป็นอยู่ตอนนี้สภาพไม่ต่างคนตกใจตอนไฟไหม้คว้าอะไรได้ก็คว้าดักกระทั่งตุ่มน้ำก็แบกหนีไฟติดตามดูบทบาทผู้นำของนายกเศรษฐามาตลอดจนถึงวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมพูดและสั่งในสภาพคนตื่นไฟมีแต่สัญชาตญาณไม่มีวิจารณญาณเอาเลยท่านตั้งศูนย์ปฏิบัติการแล้วหาใครสักคนมานั่งควบคุมศูนย์ให้การช่วยเหลือการติดต่อประสานงานและแผนงานออกไปจากศูนย์นี้ที่เดียวเถอะแล้วนายกอย่าเพิ่งปากไวรอให้เขาบรีฟประเด็นมาให้ท่านก่อนอันไหนพูดได้แล้วค่อยพูดอย่างเมื่อวาน 31 ตุลาคม 66 หลังประชุมครม.ท่านแถลงทราบว่าการต่อสู้ไม่ได้เบาบางลงไปแต่กลับทวีความเข้มข้นขึ้นและมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่องอันตรายยังคงอยู่มากเรายืนยันต่อไปอยากให้พี่น้องคนไทยกลับมาซึ่งต้องมีการปฏิบัติการเชิงรุกเพราะรู้ว่าการที่พี่น้องไม่กลับมาเพราะอะไรเพราะเป็นเรื่องการเงินซึ่งผมเรียนไปคร่าวๆโดยจะให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงรายละเอียดว่าเรามีมาตรการช่วยเหลืออะไรอย่างไรโดยหลักๆมี2เรื่องคือแรงงานที่กลับมาแล้วที่กำลังจะกลับมาและที่จะกลับมาในอนาคตจะได้เงินชดเชยคนละ 50,000 บาทตรงนี้ได้แน่ๆและจะได้กู้ดอกเบี้ยต่ำระยะยาวคนละไม่เกิน 150,000 บาทเผื่อใครที่ไปกู้มาและต้องทำงานผ่อนใช้เทปเก่าเอามารีรันไร้ขืนลงท้ายก็แจกเงินอย่าว่าสอนเลยผมว่าเรื่องนี้ท่านต้องแยกโจทย์ให้ชัดถ้าไม่ชัดการแก้โจทย์มันจะมั่วคือปัญหาการถล่มกันระหว่างยิวปาเลสไตน์นั่นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของเขาไทยเราไม่เกี่ยวปัญหาความปลอดภัยคนงานไทยในอิสราเอลบริเวณฉนวนกาซาอันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวนั้นเราเกี่ยวเพราะเป็นคนของเรา ปัญหาตัวประกันไม่รู้ฝ่ายไหนต่อฝ่ายไหนจับไปนั่นเราเกี่ยวฉะนั้นรัฐบาลไทยควรมุ่งเฉพาะจุดนี้ไม่ต้องไปปากเก่งปากไวไปยุ่งกรณีพิพาทพื้นที่ 4,000 ถึง 6,000 ปีตรงนั้นของเขางานนี้เกี่ยวกับใครบ้างล่ะกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานกระทรวงคมนาคมกลาโหมความมั่นคงจะว่าไปสัมพันธ์กับศาสนาด้วยเป็นพิเศษบ้านเรามีความสัมพันธ์ดีงามทั้งอาหรับและยิวทั้งอยู่ร่วมกันด้วยสันติทุกศาสนาลัทธินิกายก็เชิญแต่ละผู้นำมาให้คำแนะนำปรึกษาในทางช่วยเหลือคนงานไทยด้วยและทั้งหมดนี้ทำงานรวมเป็นศูนย์ปฏิบัติการสั่งการขึ้นตรงต่อนายกแบบนี้แหละงานถึงจะเดินแบบมืออาชีพระดับบนให้กระทรวงการต่างประเทศเขาทำหน้าที่ระดับภาคพื้นดินต้องให้กระทรวงแรงงานเขาทำหน้าที่เรื่องนำคนงานกลับไทยนั้นผมว่าเป็นวาระสุดท้าย วาระแรกควรมีคือข้อมูลคนงานไทยข้อมูลพื้นที่ที่คนงานไทยทำงานอยู่สัญญาจ้างคนงานที่ทำไว้ณกระทรวงแรงงานจากนั้นถึงวาระ2อพยพนำไปรวมศูนย์ไว้ณที่ปลอดภัยขึ้นทะเบียนทุกคนไว้ให้แจ้งประสงค์ใครจะกลับไม่กลับคัดแยกไว้วาระ3คือเมื่อได้ข้อมูลพร้อมมีทั้งพื้นที่ทำงานเงื่อนไขสัญญาจ้างแต่ละนายจ้างรู้ความประสงค์ของแต่ละคนอยากกลับไม่กลับรู้ทั้งพื้นที่ถล่มใส่กันระหว่างปาเลสไตน์อิสราเอลเมื่อได้ข้อมูลครบด้านทางศูนย์ก็สามารถวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าคนงานในพื้นที่ไหนเสี่ยงพื้นที่ไหนไม่เสี่ยงรู้อย่างนั้นแล้วรัฐบาลก็ไม่ต้องเหวี่ยงแหออกข่าวด่วนเป็นทางการให้แตกตื่นทั้งคนงานไทยและญาติพี่น้องในเมืองไทยว่าให้เดินทางกลับด่วน แล้วส่งเครื่องบินไปรับกลับมั่วไปหมดคิดสิการต้องเช่าโรงแรมในอิสราเอลให้คนงานนับหมื่นพักครึ่งค่อนเดือนหรืออาจเป็นเดือนรอเครื่องบินรับกลับแล้วก็กลับบ้างไม่กลับบ้างนั้นทั้งค่าเครื่องบินค่าโรงแรมและอีกจิปาถะกับการบริหารงานที่ไม่มีแผนงานมันสูญเปล่าขนาดไหนถ้ามีแม่งานรวมศูนย์การนำข้อมูลแต่ละหน่วยงานมาเข้าสมการเป็นแผนปฏิบัติการสั่งแต่ละยูนิตดำเนินการมาบรรจบกันมันจะไม่กระเรอะกระรังทั้งความปลอดภัยเบื้องต้นการอพยพกลับในขั้นสุดท้ายรวมทั้งสวัสดิภาพตัวประกันความสำเร็จจะเห็นผลมากกว่านี้ทั้งจะไม่เป็นการทำงานแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอย่างนี้เข้าใจกันให้ชัดๆปัญหาดินแดนปาเลสไตน์เป็นปัญหาส่วนตัวของเขาระหว่างยิวอาหรับเราแค่ส่งคนงานไปทำงานในบ้านเขาฉะนั้นทุกฝ่ายประหนึ่งมิตรสหายของเราเพียงแต่แปลกหน้าเท่านั้นเมื่อเขารบกันเผอิญเราอยู่ตรงนั้นยามหน้าสิ่วหน้าขวานมันจะรู้ใครเป็นใครได้ล่ะเพราะลูกปืนมันไม่มีลูกตาฉะนั้นคนงานมีโอกาสตายได้ทั้งลูกปืนฮามาสและลูกปืนอิสราเอลและจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเพิ่งยิงกันพื้นที่คนงานไปเก็บผลไม้ทำไร่แถบฉนวนกาซาด้านเหนือนั้นมันเป็นพื้นที่สองเจ้าของแย่งชิงกันอยู่มีการยิงบั้งไฟเฉี่ยวหัวแทบทุกวันแหละแต่ถล่มหนักกว่าทุกวันก็เมื่อ7 ตุลานี่แหละคนงานเขารู้ว่าเขาทำงานอยู่พื้นที่ไหนปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยดังนั้นจำเป็นต้องอพยพกลับหรือไม่จำเป็นแต่ละคนงานชั่งน้ำหนักได้เพราะมันไม่ได้ถล่มกันแบบปูพรมแหลกไปหมดฉะนั้นพื้นที่ไหนปลอดภัยก็ไม่จำเป็นต้องตื่นตูมการฟังข่าวด้านเดียวแล้วจินตนาการตามมันไม่ใช่คิดง่ายๆถ้ามันถล่มกันแหลกตามข่าวเครื่องบินจะบินไปลงสนามบินอิสราเอลได้ทุกวันหรือและที่นายกเที่ยวให้สัมภาษณ์ว่าผมไปพูดแรงๆกับทูตอิสราเอลเรื่องนายจ้างดึงเวลาจ่ายค่าแรงใช้เงินล่อใจให้คนงานอยู่ต่อนั้นขอถามคำคนงานพูดปุ๊บท่านเชื่อปั๊บเลยหรือทำไมไม่ถามกรมแรงงานเขาก่อนละว่าสัญญาจ้างมีว่ายังไง สอบสวนทวนความแล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรท่านควรรู้คนงานไทยในอิสราเอลไม่ใช่ผีน้อยอย่างเกาหลีหากแต่กรมแรงงานคัดแล้วส่งไปตามข้อตกลงกับอิสราเอลโดยตรงฉะนั้นสัญญาจ้างจะระบุเงื่อนไขหมดรวมทั้งเวลาจ่ายเงินแต่ละเดือนหลักการกว้างๆต้องจ่ายในวันที่10ของแต่ละเดือนเว้นแต่นายจ้างลูกจ้างบางรายพอใจตกลงสัญญาจ่ายเป็นรายสัปดาห์รายปักรายเดือนเบี้ยวไม่ได้กรณีเพิ่มเงินจูงใจให้อยู่นั้นไม่ว่าอะไรเขานายกเองก็ยังให้ 50,000 จูงใจให้กลับเลยตอนคุณบริหารแสนสิริลูกน้องมือดีในบริษัทลาออกคุณไม่เสนอเงินเดือนเพิ่มเป็นแรงจูงใจเขาหรือกรณีอย่างนี้มันขี้หมาถึงขั้นระดับนายกต้องโทรศัพท์ไปพูดแรงๆกับทูตของเขาดีนะที่เขามีมารยาทไม่สวนกลับมาอย่างที่ใจเขานึกคนงานเก็บผักผลไม้ที่อิสราเอลอย่างต่ำๆเดือนละ 80,000 บาทขึ้นไปเอะอะให้กลับก็เห็นใจเขานายกคงเหมือนผมหลับตานึกเอาไม่เคยไปเห็นพื้นที่จริงตูมขึ้นมาก็นึกว่าเสี่ยงไปหมดแต่ที่แท้โน่นตูมที่หนองจอกแต่เราทำงานอยู่หนองแขมแล้วจะต้องหนีกลับไปตั้งหลักที่บ้านอุดรทำไม นี่ถ้าบริหารมีแผนนะแค่ส่งคนกรมแรงงานลงไปตั้งแคมป์และอพยพคนงานไปพักชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยอิสราเอลสักแห่งเอาค่าโรงแรมหรูไม่กี่ล้านบาทมาเป็นค่ามะละกอดิบน้ำปลาร้าตำส้มตำเซิร์ฟบ้องไฟกินกันสนุกสนานถ่ายคลิปให้ลูกเมียดูทางบ้านสบายใจหายห่วงไปนานแล้วใครอยากกลับก็กลับอยู่รอสงบแล้วเข้าทำงานต่อก็อยู่แบบนี้จะวินวินทั้ง3ฝ่ายคือนายจ้างลูกจ้างรัฐบาลนี่เอะอะบ้าจี้ขนกลับไทยละตอนเขาเลิกรบจะกลับไปใหม่ทางอิสราเอลและนายจ้างเขาหมั่นไส้ขึ้นมาแสนสิริ SCS จะรับคนตกงานนับหมื่นๆคนนี้ทำงานสตาร์ทเดือนละ 80,000 ไหมล่ะพูดก็พูดเถอะต่อให้สูงถึงชั้น 14 มันก็ยังคนละชั้นอยู่ดีกับนายกประยุทธ์ในเชิงบริหารนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้คุณผู้ชมนั้นได้คิดนะครับได้ทราบถึงเหตุการณ์สถานการณ์และการบริหารภายใต้การจัดการของเศรษฐาทวีสินครับ